ครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆในการทำภาพเนี่ยให้มันเลื่อนได้ใน Google Site นะครับจะมีวิธีการทำยังไงนั้นเดี๋ยวตามผมมาชมกันเลยดีกว่านะครับไป เบื้องต้นนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่ Google Site ที่เพื่อนๆทำทิ้งไว้ก่อนนะครับปกติแล้วเพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับว่าเวลาเราแทรกรูปภาพลงไปใน Google Site เนี่ยมันก็จะได้ทีละรูปทีละรูปใช่ไหมครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูในส่วนของการเพิ่มไอ้เจ้าตัวรูปภาพเนี่ยให้มันเลื่อนได้สไลด์ได้นะครับครับก็เบื้องต้นเลยนะครับให้เพื่อนๆมาตรงนี้ครับ ภาพหมุนที่อยู่มุมขวานะครับมุมขวาสุดเลยนะครับที่เขาเขียนว่าภาพหมุนตรงนี้นะครับครับก็พอมาถึงหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆจะต้องเลือกรูปภาพนะครับอย่างน้อยเนี่ย2รูปภาพขึ้นไปนะครับให้เพื่อนๆนะครับมากดที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ได้เลยนะครับพอเพื่อนๆนะครับกดเครื่องหมายบวกไปปุ๊บเนี่ยมันจะถามว่าจะให้เพื่อนๆเนี่ยอัปโหลดรูปภาพลงไปหรือว่าจะเลือกรูปภาพนะครับแล้วแต่เลยนะครับถ้าเพื่อนๆมีรูปอยู่ในรูปภาพอยู่ใน Google Photo อยู่ใน Google Drive เนี่ยสามารถเลือกตรงที่รูปภาพตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้นะครับเพื่อนๆสามารถเลือกจาก Google Drive Google Photo Google Photo หรือว่าจะค้นหารูปทาง Google ก็ยังได้เลยนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะเลือกในเครื่องของผมเองเลยนะครับนะฮะของผมก็แค่กดอัปโหลดรูปภาพตรงนี้นะครับแล้วมันจะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราเก็บรูปภาพไปตรงไหนนะฮะ อย่างผมเนี่ยผมจะใช้3รูปตรงนี้ นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับว่าเวลาเราอัปโหลดรูปภาพขึ้นเนี่ยฮะมันจะมีอยู่2สัญลักษณ์นะครับนี่ฮะจะเป็นรูปถังขยะในเวลาเรากดเข้าไปนะครับมันจะลบรูปภาพของเราทันทีเลยนะฮะเดี๋ยวผมอัปโหลดเข้าไปใหม่ก่อน นะครับรูปถังขยะเนี่ยมันจะเป็นรูปลบรูปภาพนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะฮะมันมี3รูป แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นเพิ่มข้อความนะครับเวลาเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีคำว่าเพิ่มข้อความอธิบายภาพแล้วก็เพิ่มคำบรรยายนะครับ2อันนี้แตกต่างกันอย่างไรนะครับมาดูตรงที่เพิ่มคำบรรยายก่อนนะครับเพื่อนๆสามารถเพิ่มเข้าไปได้นะครับว่าภาพนี้เพื่อนๆจะบรรยายว่าอย่างไรนะครับอันนี้ของผมบรรยายเป็นวิทยา กดตกลงเข้าไปเลยนะครับแล้วก็อันข้างบนใช่ไหมครับเพิ่มข้อความอธิบายภาพเนี่ยเวลาเรากดเข้าไปนะครับเขาจะบอกว่า ซูมให้ดูนิดนึงครับ โปรแกรมอ่านหน้าจอเนี่ยเขาจะอ่านข้อความแสดงแทนสำหรับผู้ที่มีปัญหาในการมองเห็นเนื้อหาของคุณนะครับตรงนี้ก็คือ ข้อความนะครับให้เพื่อนๆใส่เหมือนเมื่อกี้เราก็ได้นะครับอันนี้ถ้าเวลา เจ้าตัว Google Site เนี่ยมันไปแสดงในเครื่องของคนอื่นเนี่ยบางครั้งเครื่องของคนคนนั้นเนี่ยอาจจะไม่รองรับแบบนี้ครับมันก็จะโชว์เฉพาะตัวหนังสือขึ้นให้เนาะ สามารถใส่ได้เหมือนกันเลยนะครับของผมเนี่ยผมจะใส่ไปทั้งสองเนาะเพื่อป้องกันนะครับบางคนเข้าได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆกดใช้ได้เลยนะครับนี่ รูปอื่นก็เหมือนกันนะครับใส่ไปทั้งสองเลยนะฮะนะครับ ใส่ไปทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลยนะครับรูปนี้ก็เหมือนกันนะครับ ใส่ไปทั้งคำบรรยายแล้วก็เพิ่มข้อความอธิบายภาพทั้ง2อันเลยนะครับ นี่หรือว่าใครจะไม่ใส่ก็ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับอันนี้นะ จากนั้นก็กดแทรก นี่สังเกตเห็นไหมครับเพื่อนๆว่ามันจะมีรูปขึ้นด้านล่างให้กับ เราเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วสังเกตว่าด้านล่างมันจะมีตัวหนังสือขึ้นให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวผมพรีวิวให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นลักษณะแบบไหน นี่ ไปไหนละ อ๋อแป๊บนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆถ้ามันอยู่ด้านล่างแบบนี้ใช่ไหมครับเนี่ยของผมไม่ต้องการให้มันอยู่ด้านล่างแบบนี้ผมก็ลากครับ คลิกซ้ายลากขึ้นมาให้มันอยู่กับตรงนี้เลยนะฮะให้มันอยู่ในผลงานเด่นตรงนี้เลยนี่ฮะจากนั้นผมก็ลองพรีวิวดูครับ เห็นไหมครับว่า มันก็จะขึ้นให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถกดเลื่อนได้นะครับเนี่ยฮะรูปมันก็จะวนไปเรื่อยๆเลยนะครับหรือว่าเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ยมันก็จะหมุนมันก็จะแรนดอมขึ้นให้เราเองอัตโนมัติเลยนะครับมันจะมีวิธีตั้งค่าอยู่นะครับเพื่อนๆนี่เดี๋ยวผมตั้งค่าความเร็วของมันให้ก่อนนี่ครับเวลาเรากดเข้าไปปุ๊บเราดูตรงที่ตรงนี้ครับ เครื่องหมาย ฟันเฟืองตรงนี้ครับกดเข้าไปปั๊บเพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับว่าด้านบนนะฮะมันจะมีคำว่าตั้งค่าอยู่ให้เพื่อนๆกดเข้าไปได้เลยตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถ พอเรากดเริ่มอัตโนมัติเนี่ยภาพมันจะวนให้เราอัตโนมัติเลยนะครับแล้วก็เพื่อนๆสามารถมาเลือกความเร็วได้ด้วยนะครับว่าจะเอาปานกลางเอาเร็วเอาช้าช้ามากอะไรพวกนี้เนาะสามารถเลือกได้นะครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือเพื่อนๆจะต้องติ๊กตรงนี้ก่อนครับมันถึงจะขึ้นตรงนี้ขึ้นมาให้นะครับอย่างผมนี่เลือกปานกลางกดอัปเดตเข้าไปป๊บ ลองพรีวิวดูครับ นี่เห็นไหมครับว่ารูปมันก็จะขยับไปเองอัตโนมัติเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเราต้องเข้าไปตั้งค่าเมื่อกี้ก่อนนะครับถ้าเราไม่ตั้งค่าผมอธิบายก่อนนั้นเนี่ยผิดพลาดไปหน่อยก็คือถ้าเราไม่ติ๊กเมื่อกี้นะครับมันจะไม่เล่นให้เราอัตโนมัติแบบนี้นะครับเนาะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการทำให้ภาพเนี่ยสามารถเลื่อนไปด้านข้างได้นะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนก็ ถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับใครถ้ามีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวผมจะ ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับแล้วก็จะหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาอัปเดตกับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับ